สวัสดีครับเปรนเกลือตอนนี้ก็ดีมีเลวลาว่างนะครับจะนําเสนอนะครับปะปิตาล้อปููยิ้มพิมพ์ชรูดนะครับดูนะครับลักษณะน,นะครับลวงมููยิ้มเนื้อผงกุกรักนะครับพระปิตาหนักต็งตรงที่ผมชี้นี้จะเป็นพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปนี่ พระทำงานตรงนี้นะครับด้านนี้นะครับด้านข้างนะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับพระุทธรูปพระโบราณก็ทําละเอียดนะครับนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับแขอเข้ามาใกล้ๆเห็นไหมครับเป็นพระปิตานะครับอีกเป็นพระพุทธรูปนะครับอ่าดูด้านข้างนะครับดูอีกด้านข้างก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับที่ชี้ นะครับที่ชี้ก็จะเป็นแบบพุทธูกนะครับเขาทําละเอียดอ่อนนะครับพระปิดตาไม่งั้นก็เป็นไม่เป็นพระปิดตาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับครับสนะครับความชัดเนื้อผมคุกรักนะครับเก่านะครับที่เห็นนะก็มีแต่ปลอมนะมีแต่ปลอมนะครับมีแต่ปลอมอันนี้ก็มานํแเสนให้พิจารณาเอาเองนะครับซื้อกับผมนะครับคนที่ศรัทธาที่ได้พระ นะครับแท้นะครับไปครอบครองนะครับนะครับพุทธคุณนะครับปกปักรักษายอดนิยมเลยนะครับเป็นอันดับหนึ่งเรวันนี้ก็มาแนะนําให้ดูแค่นี้นะครับพิจารณาเองที่ว่าไปซื้อพระปลอมตามเปลียต่างๆนะครับราคาอาจจะสูงนิดหนึ่งครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับพระปิจารอันดับหนึ่งหนึ่งในบรรดาปาคีนะครับพระปิจายอดนิยมของประเทศไทยนะครับ ครับวันนี้ก็แค่นีดด้ก่อนนะครับสวัสดีครับ